สวัสดีค่ะ ร้านเสริมสวยกิ๊กบิวตี้ช็อปนะคะ วันนี้เอาผลงานการเรียนการสอนยืดดัดวอลลุ่มมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะ การเรียนยืดดัดวอลลุ่มนะคะ จะเรียนด้วยกัน 1 วันนะคะ ได้นางแบบ 1 ท่านนะคะ กิ๊กก็จะพาทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ ผู้เรียนจะเป็นผู้ลงมือทำเองทุกขั้นตอนเลยค่ะ เริ่มจากการวิเคราะห์เส้นผมนะคะ การตัดแต่งทรงผม การลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นนะคะ การบำรุงเพื่อคืนสภาพเส้นผมให้กลับมาแข็งแรงนะคะ ขั้นตอนการม้วนลอน การยืดโคนนะคะ ขั้นตอนการบำรุง เซ็ตผมเป่าแห้งจบงานนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากมาเรียนนะคะ ร้านกิ๊กก็ตั้งอยู่ที่บ้านวังวัด ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมินะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกเดินทางนะคะ หลังจากซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ กิ๊กมีเทคนิควิธีการทำให้สามารถสอบถามได้ตลอดเลยค่ะ ฝากกดแชร์กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ